ครับผมก็ สำหรับอีกสองแมตช์ที่เหลือนะครับก็ ก็ต้องขึ้นอยู่กับน้องๆในทีมด้วยนะครับ ที่ต้องช่วยกันเล่นนะครับ ช่วยกันเล่นช่วยกันทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ ส่วนการฝึกซ้อมของผู้รักษาประตูก็เต็มที่ ทุกวันนะครับนำข้อแก้ไขผิดพลาดต่างๆ มาแก้ไขอยู่ตลอด สำหรับ ที่ผ่านมาเสียแค่ประตูเดียวก็ถือว่า โอเคครับ ในรอบแชมเปี้ยนลีกก็ยกเครดิตให้น้องๆในทีมด้วยอีกทีหนึ่งที่ช่วยกันเล่นนะครับ ครับผมก็ต้อง เข้มขึ้นนิดนึงนะครับ แต่โปรแกรมก็ คงจะเดิมๆนะครับ แต่เราอาจจะเพิ่มเวลาการซ้อมขึ้นอีกนิดนึงนะครับเก็บรายละเอียด ต่างๆ ข้อผิดพลาด ของแต่ละแมตช์เหมือนเดิมนะฮะ
คิดว่าทีมไหน จะเป็นทีมที่สามารถที่จะยิงประตูเราได้ ถ้าหากจะต้องเสียประตู
ก็ ตอนนี้ก็บอกไม่ได้ฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับการเล่นของแต่ละทีมด้วยนะครับ แต่ที่แน่ๆคือ เราไม่ยอมเสียประตูให้ทีมไหนง่ายๆแน่นอนนะครับ
มีความรู้สึกไงบ้างใน รอบแชมเปี้ยนลีกที่ยังเสียประตูเพียงแค่หนึ่งลูกเท่านั้น
ก็ ดีใจครับ และ เพื่อนๆร่วมทีมช่วยกันดีมากครับ ก็อยากทำสถิติไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าเสียก็จะไม่ให้เกินหนึ่งลูกครับ ฝากแฟนบอล ชาวร้อยเอ็ดทุกคน ให้มา ร่วมเชียร์ให้กันเยอะๆครับ ให้เป็นกำลังใจครับ แล้วพวกผม จะพยายาม ทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะ เอาแชมป์ให้ได้ครับ